โอเคครับผมวันนี้อยู่กับโปรเจกต์ของผมครับ <coughs> วันนี้อยู่ในโปรเจกต์ Monster PVP นะครับผมเราก็จะต่อสู้กับพวก เอ่อ monster ใน Minecraft นั่นเองครับ กฎแรกก็คือให้เราหา skill แล้วก็หาอาวุธนะฮะ แล้วก็จะมีของช่วยให้อยู่ตรงนี้นะ เอาไปใช้ในการต่อสู้และบอสที่เราจะสู้ในวันนี้คือ creeper สิบตัวนั่นเองครับ สนาม PVP ก็จะเล็กหน่อยนะขี้เกียจสร้างนะฮะ โอเค ในการแข่ง skill นี้ครับ เรากดได้ประมาณสองครั้ง มาเลยกดแล้วอันแรกปุ๊บได้ skill ละ ได้ วิ่งแล้วหนึ่งโอเค ได้ได้ โจมตีไกลห้าโอเคเก็บไว้ก่อนนะ โจมตีไกลก็คือแบบโจมตีนะเลือกอาวุธครับเลือกได้ทางเดียวปึ๊บ ทำไมได้นี้อ่ะ ได้ดาบหินนะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนสู้กันเลยโอเคนะเราเราก็ใส่ชุดหมดแล้วนะครับ เราลงไปในสนามรบกันเลย โอเคมา creeper เริ่มรับหนึ่งตัวแรก โอ้ my god โอเค โปโปโปออกมาเลยออกมาเยอะเลย อุ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย โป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 ห้ามมันระเบิดห้าโอเค สู้ได้อยู่ห้ามให้ห้ามตายนะห้ามตายห้ามตายไอ้โอ้ เราขอเสกมาห้าตัวโอเคครับ creeper เมื่อกี้มันอ่อนไปเราเสกมันสิบหกตัว โอ้ทำไมมันมาตลอดเลยจุ๊บอยู่ไกลก่อน จุ๊บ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 อ่ะ สู้ทีตัวเดียวจุ๊บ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  creeper มันเหมาะกับการโจมตีไกลมากกว่านั้นนะเรา ฮึบ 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 ฮึบโอเค ตายครับ เราจะชนะหรือไม่ โอเคโอเคโอเค มามามาเยอะๆเลยมาเยอะเฮียชิบหายชิบหายชิบหาย โอเคไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มาสี่ตัวแล้วก็ได้นะสี่ตัวแล้วก็ โอ เค โอเคนะผมก็ได้ชนะไปแล้วนะผมก็ สั้นๆนะเดี๋ยวไปรับของรางวัลกับผู้ ผู้ชนะจะได้ของรางวัลด้วยไปดูกันเลยของรางวัลคืออะไร โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลผู้ชนะกันเลย โอ้ my god เอาไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย สาม สองหนึ่ง โอ้โหรวยแล้ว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 โอ้โห ชนะเว้ยโอ้ creeper แค่ไม่กี่ตัว ว้า กูจริงๆเลยว่าดีใจดีใจครับผม โอเคนะครับผมคลิปมันก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับรวยแล้วโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะ หรืออยากให้โปรเจกต์ Monster PVP นี้อยู่ต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วคุณจะได้เจอคลิปใหม่ของโปรเจกต์ Monster PVP แน่นอนนะครับ คลิปหน้าจะต่อสู้กับอะไร ก็ฝาก ติดตามโปรเจกต์นี้นะครับ จะได้รู้ว่า ครั้งหน้าเราจะสู้กับใครอะไรนั่นเองวู้ รวยแล้วเว้ยโอเคบายครับสวัสดีครับ